สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภา นะครับ วันนี้เราได้กล่องพัสดุมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับว่าเป็นอะไร ในนี้เขาเขียนว่า ส่งด่วนเน่าเสียง่ายอย่าตากแดด จะมีเป็นรูปไว้มันเป็นต้นไม้ผักผลไม้อาหารนะครับ นี้ผมสั่งนี่มาครับท่านผู้ชมครับ เนื้อโคขุนโพนยางคำ by เชฟยศ นะครับ โอเคครับเรามาดูรีวิวให้ดูเลยนะครับว่าข้างในเป็นอะไรครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ แพ็คใส่กล่องมาอย่างดีครับ ส้มงัวครับส้มงัวส้มงัวเนื้อโคขุน แล้วสิลองแกะเบิ่งได้จักห่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ห่อครับท่านผู้ชมครับ นี่ เบิ่งเอ้ยห่อหนึ่งห่อใหญ่กว่านี่โปจักหน่อย มันก็สมราคานะครับเพราะว่าเนื้อโคขุนมันก็ค่อนข้างแพงครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับนี่ใบตองหนึ่งสั้น สั้นหนึ่งครับ นี่ครับ แกะเบิ้งเดี๋ยวสิซิมเบิ้งเด้อ เฮ็ดไหมส่งมือต่อมือเพิ่นว่าเนาะ นี่ครับข้างในครับ ว่าเปรี้ยวว่าผมบ่กินเปรี้ยวเพิ่นว่าเขาบอกไม่เปรี้ยวหรอกค่ะเขาว่า นี่ครับ นี่ท่านผู้ชมครับนี่10ห่อใบตองห่อก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็ โอเคนะครับ น่าทานถามว่าเหมาะสมกับราคาไหม ในส่วนตัวของผมโอเคนะครับราคา นะ ราคากับปริมาณที่ได้มาก็โอเคเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เนื้อ ผมสั่งว่า เปรี้ยวไหมถ้าเปรี้ยวไม่ต้องส่งมานะครับเขาก็บอกว่า รสตอนนี้ทำเสร็จปุ๊บก็จะส่งเลยนะส่งมาถึงเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ถ้า อันนี้ยังไม่ทานนะครับผมรู้จากสีน่าจะยังไม่เปรี้ยวนะครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบทานเปรี้ยว ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันสดๆเลยครับ รสชาติถือว่าผ่านครับท่านผู้ชมครับ พริก ก็ <coughs> กินพริกโดดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แตงมั้ง มันต้องมีเครื่องแอมครับ ใบชะพู ใบเลียนฟ้า มะเขือ เนื้อโคขุน ถือว่าโอเคครับรสชาติผ่าน เปรี้ยวไหม ผมทานได้โอเคครับ ตอนสั่ง นะครับตอนสั่งในแชทในเพจเขา นะครับบอกเขาว่าผมไม่ทานเปรี้ยว นะครับเขาบอกว่าทำสดใหม่วันต่อวันส่งวันต่อวันเลย ช่วงนี้ก็บังเอิญว่าช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับส่งจากที่ส่งมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรเรา โอเคครับรสชาติผ่านถือว่า รับรองคุณภาพได้ตรงนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้เลยนะครับก็คือมารีวิวให้เห็นสดๆเลยว่า สิ่งที่เราได้รับมานะครับ ปริมาตรถือว่าผ่านโอเค รสชาติก็ถือว่าผ่าน ครับ รสชาติโอเคเลยครับผ่านเลย ใบตองก็มีแค่นี้ ที่เขาโฆษณาในเพจก็ถือว่า ตรงปกครับ เพราะว่าบางเจ้า ที่เราไปสั่ง แกะมามีแต่ใบตอง เนื้อไม่นิดเดียวแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เนื้อโคขุน โพนยางคำ by เชฟยศ ส่งมา ส่งวันที่ 12วันนี้ที่ 14 ถึงเมื่อวานครับท่านผู้ชมผมเพิ่งไปเอาเมื่อเช้า ถึงเมื่อวานตอนบ่ายๆเดี๋ยวราคายังไม่บอกถ้าอยากทราบทักแชทมา คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะบอกราคาที่ไม่บอกเพราะว่า ลืมแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับราคาไม่เกิน200ครับเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมครับถือว่า สอบผ่านเลย นะครับ EP นี้ก็มารีวิวครับท่านผู้ชมครับรีวิวในเรื่องของ สินค้าที่ส่งมาพัสดุมาเราก็ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่แต่ ก็ต้องลองเพราะว่าของที่เราชอบ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ก็มารีวิวนะครับ เป็นส้มงัว เนื้อโคขุนโพนยางคำ ครับ ท่านที่สนใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมจะ ส่งเพจส่งอะไรให้นะครับอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตาม นะครับให้กำลังใจช่องอธิภัทร นนทภาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ แซ่บ บ้านกินกับข้าวอยู่เมดไปอันนึงแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ